เบนซ์ซ่อมแพง อะไหล่แพง ขายต่อราคาตกเยอะ มันจะจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือไม่ วันนี้ผมวินคาจะช่วยหาคำตอบให้คุณ โดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่ อยากจะขี่รถเบนซ์ในฝันคันแรกในชีวิต ผมอยากจะให้คุณนั้นดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้คุณนั้นได้ข้อมูลมากขึ้น แล้วการตัดสินใจที่จะซื้อรถเบนซ์หรือไม่ซื้อจะทำให้คุณนั้น มีคำตอบอยู่ในใจของคุณ อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันแพง อย่าเพิ่งเชื่อว่า มันราคาตกเยอะ จนกว่าคุณจะดูให้จบนะ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มในส่วนของง่ายๆ เอาในส่วนของของเหลวก่อน น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย นี่คือสิ่งที่คุณต้อง ทำหรือว่าที่คุณต้องเปลี่ยน ถ้าหากว่าคุณซื้อรถมือสองมานะ ไม่ว่าจะซื้อกับใครก็แล้วแต่ คุณต้อง reset ใหม่ นับหนึ่งใหม่อยู่ที่คุณนั่นเอง เอาระดับแรก น้ำมันเครื่อง เตรียมไว้เลย ประมาณ 5,000 บาทนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้งเนี่ย ต่อมาก็เป็นน้ำเกียร์ น้ำมันเกียร์ 5 speed ถ้าคุณซื้อรุ่นที่ใช้เกียร์ 5 speed ส่วนใหญ่ก็จะตั้งแต่ปี 2010 ลงไป อยู่ใน E-Class C-Class ก็เตรียมไว้ประมาณสัก 12,000 บาท และนี่ก็คือน้ำมันเกียร์ 7 speed หรือว่าเกียร์จุด9ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในปี 2010 ขึ้นมา ถึงปี 2016 ประมาณนี้ก็เตรียมไว้ 12,000 บาทเช่นเดียวกัน ต่อมาก็เป็นน้ำมันเฟืองท้าย พอรถเบนซ์เนี่ยส่วนใหญ่จะขับเคลื่อนล้อหลังจะมีเฟืองท้ายอยู่ เปลี่ยนครั้งหนึ่งประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตร ใช้เงินประมาณ 2,500 บาท อันนี้โดยประมาณนะ ต่อมาก็เป็นน้ำยา coolant หรือว่าน้ำยาหล่อเย็น ซึ่งถ้าหากว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบ มันจะใช้ประมาณ 8-10 ลิตร ลิตรหนึ่งก็ประมาณ 700 บาท 700-750 บาท ก็ประมาณสักถ้าคุณเปลี่ยนทั้งระบบนะก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทท่านผู้ชม แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนแค่ 1 ลิตร 2 ลิตรก็คูณเอา ลิตรหนึ่ง750 ถ้า 2 ลิตรก็ 1,500 นี่คือในส่วนของ หมวด ของเหลวที่คุณต้อง reset ใหม่ นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของน้ำมันเบรกด้วย น้ำมันเบรก น้ำมันพวงมาลัย power ถ้ามีนะก็เตรียมไว้อีก ถ้าน้ำมันเบรกนี่เตรียมไว้ประมาณสัก 2,000 น้ำมันพวงมาลัย power ก็เตรียมไว้ประมาณสัก 2,000 เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ สิ่งที่มันอยู่รอบๆเครื่องยนต์ ซึ่งรถเบนซ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เบนซินหรือดีเซล มันก็จะมีปัญหาส่วน ควบที่อยู่ข้างๆเครื่องยนต์นั้นแทบทุกคัน แต่อย่างคันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างรถเบนซ์ A180 ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน M270 นะเบนซิน M270 นี่จะอยู่ใน A class B class แล้วก็ CLA GLA รถขับเคลื่อนล้อหน้าส่วนใหญ่ จะมีในส่วนของ สิ่งที่จะต้อง ดูแล เอากันสดๆเลยนะ ฐานกรองน้ำมันเครื่องนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมีน้ำมันเครื่องไหลออกมาเลยเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยตัวนี้ก็ประมาณ 15,000 บาท ถ้าไม่เปลี่ยนนะ ถ้า น้ำรั่วเข้าเครื่องยนต์เนี่ยโอเวอร์ฮอนเครื่องก็หลายแสนหรือเปลี่ยน short block เปลี่ยนเครื่องใหม่ก็หลายแสนนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็ประมาณ 15,000 บวกลบ ต่อมาก็เป็นวาล์วน้ำ วาล์วน้ำตัวนี้เป็นวาล์วน้ำไฟฟ้า ก็ประมาณ 9,000 กว่าบาท ต่อมาก็เป็นกรองแอร์ ประมาณ 2,000 บาท ต่อมาก็เป็นสายพาน ประมาณ 3,500 บาท ต่อมาก็เป็น กรองน้ำมันเครื่อง เบนซินนะก็ประมาณ900 กว่าบาท ต่อมาก็เป็น กรองอากาศ ก็ประมาณ 2,000 ต่อมาก็เป็นในส่วนของ กระปุกพักน้ำ 3,500 บาท ต่อมาก็เป็น ลูกหมากกันโคลง ข้างละ 2,500 บาท 2 ข้างก็ 5,000 ก็คือซ้ายขวานะ ต่อมาก็เป็นยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเครื่องจะใช้อยู่2ตัว ตัวหนึ่ง 3,800 2 ตัวก็ 7,600 2 ตัวนะ LR ต่อมาก็เป็นยางแท่นเกียร์ ใช้1ตัว ก็ประมาณ 1,500 บาท ต่อมาก็เป็นของใหญ่ นั่นก็คือ เฟือง camshaft หรือว่าเฟือง advance จะมีอยู่2ตัวฝั่งไอดีแล้วก็ฝั่งไอเสีย เวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นคู่ ก็เตรียมไว้เลยครับประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาท นะสำหรับเฟือง advance หรือเฟือง camshaft จะอยู่ใน เครื่องยนต์เบนซิน M270 M274 M271 Evo ด้วย ยอดฮิตเลยนะฮะเจอทุกคัน ต่อมาก็เป็นเพจเกียร์ เพจเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ7 speed หรือว่าเกียร์จุด9ก็เตรียมไว้เลยประมาณ 40,000 ถ้ามีปัญหาในส่วนของเกียร์กระตุกเกียร์วืดเกียร์หน่วงเกียร์สลิป เตรียมไว้เลยฮะ เขาเรียกว่าซ่อมเกียร์นะ ประมาณสัก 70,000 บาทเตรียมไว้เลยเนี่ย เพราะเวลาเปลี่ยนเนี่ย มันจะต้องมีในส่วนของน้ำมันเกียร์ด้วยยางอ่างเกียร์สกรูอ่างเกียร์ กองเกียร์ เยอะแยะมากมายครับถ้ามันโดนมา นี่ก็คือตัวอย่าง ที่ผม เอามาให้ดูนะ เห็นไหมครับนี่ก็คือส่วนหนึ่ง ของรถ เบนซ์มือสอง ที่คุณจะต้องรู้ ก่อนที่คุณจะซื้อ หรือว่าก่อนที่คุณจะขับซึ่งมันเจอแทบทุกคัน ไม่มีคันไหนไม่เจอ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์น้อยเพียงแค่หลักหมื่น เลขไมล์แสนเลขไมล์150,000เลขไมล์200,000หรือเลขไมล์300,000เจอทุกคันขึ้นอยู่กับว่าคันที่คุณซื้อนั้น เขาเปลี่ยนมาแล้วหรือยังเขาซ่อมมาแล้วหรือยัง เขาเปลี่ยนของแท้ศูนย์ไหมหรือว่าเปลี่ยน OEM หรือเปลี่ยนอะไรปลอมอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกเยอะถ้าเปลี่ยนอะไรปลอมก็ต้องเจอกันอีกเยอะ ซึ่งถึงที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ เอาง่ายๆนะ รถเบนซ์เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่าง คันนี้ก็แล้วกัน A180 คันนี้ รถใหม่ป้ายแดงเนี่ยประมาณสัก เกือบ2 ล้านบาท รถใหม่ป้ายแดงนะ ตอนนี้เป็นรถมือสอง ก็เหลืออยู่ประมาณสัก 400,000 ถึง 500,000 บาท ก็ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงประมาณสัก1.5 ล้าน ถามว่าราคาตกไหม รถพวกนี้ส่วนใหญ่ผลิตในปีประมาณปี 14 ปี 15 ผ่านมา 10 ปี ราคาก็หายไปประมาณสัก 70% ก็เหลือประมาณสัก 30% ก็ถือว่าราคาตก เยอะพอสมควรก็จริงอย่างที่เขาล่ำลืออย่างคันนี้ W212 นะ E250 CDI AMG ตัวนี้เป็นดีเซลเทอร์โบ 2,143 cc 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันเนี่ย 17 กิโลเมตรสบายๆ ป้ายแดงก็กว่า 4 ล้านบาท ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 15% นั่นก็คือเหลือประมาณสัก 500,000 ถึง 700,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ก็หายไปเยอะเช่นเดียวกันต่อมามาดูคันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น W212 โฉม facelift ผลิตในปี 2013 ถึงปี 2016 ตัวนี้จะเป็นรุ่นอวังกาศ ป้ายแดงก็ประมาณ3 ล้าน 5แต่คันนี้เป็นปี 15 นะ ไฟรวมแล้ว facelift แล้วเนี่ย ถ้าเป็น facelift จะเป็นแบบนี้ไฟรวม แต่ถ้าเป็นก่อน facelift จะเป็นไฟแยก ไฟแยกคือแบบนี้ บางคนก็เรียกไฟสี่ตาบางคนก็เรียกไฟแยกนี่คือไฟรวมนะ ป้ายแดงประมาณ3.5 ล้านวันนี้ก็เหลือประมาณสัก 700,000 กลางๆ ก็มีเห็นแล้ว 600,000 กลางถึง 700,000 กลางก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว โอ้ราคาก็หายไปเกือบ3 ล้านนะ ถามว่าราคาตกมากไหมท่านผู้ชมก็ไปดูกัน และคันนี้ CLS 250 CDI AMG CLS ตัวนี้จะเป็นรหัสตัวถัง W218 หรือว่า C218 ผลิตในช่วงปี 2011 ถึงปี 2018 facelift ปี 14 คันนี้เป็น facelift นะ แต่ผลิตในปี 2015 ได้ในส่วนของ ไฟหน้าที่เป็น multibeam LED และก็กระจังหน้า diamond grille และกล้องรอบคัน มีหลังคาซันรูฟด้วย เกียร์ใหม่ด้วย เกียร์7 speed ป้ายแดงกว่า 5 ล้าน วันนี้ราคาก็เหลือประมาณสัก ล้านกลางๆ ก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว ราคาก็หายไปประมาณ 3.5 ล้านบาท เห็นไหมท่านผู้ชม เยอะไหมเอามาดูอีกคันหนึ่ง ML เนี่ยพี่ใหญ่ SUV นะหลายๆคนจะอยากจะขับรถ SUV พรีเมียม เนี่ยคันนี้ป้ายแดงก็ 5 ล้านบาท ตอนนี้รถมือสองนะ ก็เหลือประมาณสัก 1 ล้าน ถึง 1 ล้านกลางๆ ก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว คันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซล OM 651 ก็คือดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตร เหมือนกันกับ รถเบนซ์ E-Class เครื่องยนต์เดียวกันเลย ก็คือประหยัดน้ำมันก็ สบายๆแล้ว 15 กิโลเมตรต่อลิตร เห็นไหมแต่ละคันเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย ราคาก็ หายไปเยอะ ราคาตกเยอะนั้นถูกต้องท่านผู้ชม อะไรแพงก็ถูกฮะ ค่าซ่อมถามว่าแพงไหม ค่าซ่อมก็แพงเช่นเดียวกันท่านผู้ชม เนาะเอาเป็นว่า รถเบนซ์ ซื้อก็แพง อะไรก็แพง ค่าซ่อมก็แพง อู่ก็อาจจะหายาก แล้วก็ขายต่อราคาตก แต่ทำไมเขาถึง นิยมกัน เขาถึงอยากได้อยากมีกันทีนี้ผมก็จะมาบอก ไหนๆก็ได้บอกในส่วนของ ข้อจำกัดหรือว่าจุดอ่อนของมันแล้ว จุดอ่อนจุดด้อยของมันแล้ว ในดีมีด้อยในด้อยมีดี ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ จะมี แต่ด้อย ก็ไม่มีอะไรที่จะดี ไปเสียหมด แย่ไปเสียหมด สำหรับข้อดีผมจะให้ข้อดีอยู่ 3 ข้อ จากการที่ผมไปศึกษาหาความรู้มานะจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอู่เบนซ์เจ้าของเบนซ์คนใช้รถเบนซ์เสี่ยใหญ่ เจ้าสัวเศรษฐีเนี่ย เขาจะให้เลยอันดับแรกก็คือในเรื่องของ ความปลอดภัยท่านผู้ชม ความปลอดภัยถือว่า เป็นอันดับแรกเลย Safety first ลำดับแรกของเบนซ์คือความปลอดภัย คนที่เขารวยๆเนี่ยเวลาที่เขาขับรถเดินทางไกลๆเนี่ยเขาต้องการความปลอดภัย หากเกิดอุบัติเหตุ ตกข้างทาง หลับใน ชนประสานงาหรือว่ารถข้ามเกาะข้ามเลนมาชนกันเนี่ย ส่วนใหญ่อะ ผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่ที่อยู่ในรถเบนซ์เนี่ย รอดถามว่ามีตายไหมมีตายครับแต่มันตายน้อยมันตายน้อยกว่าค่ายอื่น มันก็เลยปลอดภัย และผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งความปลอดภัยของเขาแล้วมาตรฐานระดับโลกเวลาที่เขาทดสอบการชน ไม่ว่าจะเป็น Euro NCAP หรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่มันก็จะผ่านมาตรฐาน แล้วก็ได้ 4-5 ดาวเลยอันนี้เห็นด้วยข้อที่ 2 ก็คือ ในเรื่องของภาพลักษณ์ค่าความนิยม มนต์เสน่ห์ของมันหรือว่ากูดวิว ปฏิเสธไม่ได้ว่าดาวสามแฉก เป็นสิ่งที่คนไทยแล้วก็คนทั่วโลกนั้นทวินหาอยากได้อยากมีเพราะมันบ่งบอกถึงสถานะ มันบ่งบอกถึงรสนิยม มันบ่งบอกถึงคลาสในสังคม วันใดที่คุณได้ขับรถเบนซ์ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่วันใดก็แล้วแต่ที่คุณขับรถค่ายอื่น ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเช่นเดียวกันเพราะผู้คนจะให้การต้อนรับให้การเคารพให้การนิยมชมชอบ ในบารมี ของดาวสามแฉกหรือว่าแบรนด์ Mercedes-Benz นั่นเอง โดยเฉพาะเวลาที่ขับรถไปตามห้างเนี่ยพี่ๆรปภ.เนี่ยเขาจะรู้ดี นะเขาจะส่วนใหญ่เขาจะ service อย่าง พรีเมียมเลยสำหรับคนที่ขับเบนซ์นะ ต่อมาก็เป็นเรื่องข้อที่ 3 นั่นก็คือในเรื่องของราคาท่านผู้ชม พอมันเป็นรถเบนซ์ป้ายแดงมันแพงฮะอย่าง E-Class อย่างที่ผมบอกเนี่ย W212 ป้ายแดงก็4ล้านกว่าในยุคปี 2010 หรือแม้กระทั่ง CLS เนี่ย คันนี้ปี 15 ตอนนั้นก็ประมาณ 5 ล้าน หรือแม้กระทั่ง ML เนี่ย ML คันนี้ปี 2014 นะ facelift แล้วก็ประมาณ 5 ล้าน E200 facelift ก็ประมาณ3ล้าน5มันแพงฮะ หลายๆคนอาจจะมองว่าราคามันสูง ไม่อยากจะซื้อเพราะมันแพงเกินไป รอให้มันตกลงมาก่อน ตกลงมาแล้วค่อยซื้อบางคนก็รอซื้อครึ่งราคา บางคนก็รอซื้อเหลือเพียงแค่ 30% หรือบางคนก็รอซื้อเพียงแค่ 10-15% เท่านั้นเอง หรือบางคนอาจจะรอซื้อ ในราคาที่ ต่ำกว่า ก็มี เห็นไหมอย่าง E-Class W211 เนี่ยตอนนี้เนี่ย หน้าธนูนะ ราคาไม่ถึง 300,000 ก็มีแล้วท่านผู้ชมจากป้ายแดง4ล้านตอนนี้เหลือไม่ถึง 300,000 ก็มีเห็นไหม ราคาไม่ถึง 10% เลย นี่แหละครับคือเสน่ห์ของมันถ้าคุณไม่อยากจะจ่ายเงิน4ล้าน5ล้านหรือถ้าเป็น S Class ก็7ล้านเนี่ย คุณสามารถที่จะมาเล่นรถเบนซ์ มือ2ตั้งแต่งบจริงๆแล้วเนี่ยมีตั้งแต่หลักหมื่นไปเลยนะ ถ้าเป็น W124 W201 W202 พวก C Class เนี่ยมีตั้งแต่หลักหมื่นเลย หรือ W210 บางคันเนี่ย อาจจะติดแก๊สหรือว่ารถโทรมๆเนี่ย อาจจะมีเห็น 7-8 หมื่นก็มีท่านผู้ชม คุณก็สามารถจะขับรถเบนซ์ได้เองนี่แหละครับคือ ข้อดีของมันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยระดับพรีเมียม ปกป้องคนขับปกป้องชีวิต ปกป้องผู้โดยสารอย่างยอดเยี่ยม อันดับ 2 ก็คือภาพลักษณ์ที่หรูหราสง่างาม มีบารมีผู้คนเกรงขาม ผู้คนนิยมชมชอบ ผู้คนให้การเคารพนับถือ และอันดับ 3 นั่นก็คือการประหยัดเงินที่มีค่าในชีวิต แทนที่จะซื้อเบนซ์ในราคา 4 ล้าน 5 ล้าน ก็มาซื้อเบนซ์ในราคาสักล้านหรือล้านห้า เก็บเงิน 3 ล้าน 4 ล้าน เอาไว้ลงทุน เอาไว้ซื้อที่ดิน เอาไว้ซื้อหุ้น เอาไว้ท่องเที่ยว เอาไว้เป็นเงินสำรองใช้ในวัยเกษียณ เยอะแยะมากมายเพราะเงินตั้ง 3-4 ล้าน และทั้งหมดนี้ ก็คือ ความจริงอีกหนึ่งด้านที่ผมไปศึกษาหาความรู้มา เพื่อ มาบอกคุณว่ารถเบนซ์ ซ่อมแพง อะไหล่แพง ขายต่อราคาตกเยอะนั้น มันเป็นจริงอย่างที่คนกลุ่มหนึ่งพูดย้ำนะฮะมันเป็นจริงอย่างที่คนกลุ่มหนึ่งพูด แล้วก็มันก็จะเป็น จริงอีกด้านหนึ่งสำหรับคนไม่พูด พูดง่ายๆคือว่า คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อ หรือคนบ่นไม่เคยได้ใช้นั่นเอง และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับรถเบนซ์ อื่นๆ ที่นอกเหนือจากที่ผมพูดในคลิปนี้ คุณก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ผมวินคาจะช่วยหาคำตอบให้คุณ และถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะ ซ่อมบำรุงดูแลรักษารถเบนซ์ในฝันของคุณ มาตรฐานสูง ในราคาอู่ ผมก็จะแนะนำ benz VIP ให้คุณ benz VIP มีจุดเด่นนั่นก็คือ การันตีอะไหล่ มากที่สุด โดยเฉพาะในย่านรามอินทรานะ มากกว่าที่อื่นเลย อย่างน้อยอะไหล่ที่มีการเปลี่ยนเนี่ยจะการันตี 1 ปี ที่อื่น หลายๆอู่อาจจะไม่การันตี แต่เบนซ์ VIP การันตีให้คุณอย่างน้อย 1 ปี และนี่แหละครับคือหมัดเด็ดของเบนซ์ VIP เบนซ์ VIP ตั้งอยู่ซอยรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานคร เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ